คือ ผมทำกระเป๋าเงินหาย ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมคืนให้
เออ
อืม
ฉันเอาอันนี้และอันนี้ ฮะ
อ๋อโอเค
ขอแบบเผ็ดหน่อยนะ
โอเคโอเค
ฮะขอบคุณค่ะ
โอเค
<chuckles> ว้าว
คุณแน่ใจนะว่าจะกินอันนี้
ฉันก็อยากให้คุณเลี้ยงอาหารดีๆฉันบ้างแต่อันนี้แหละของที่ดีที่สุดของที่นี่รสชาติอร่อยมาก ฮะ ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามาดามคนสวย <chuckles>
<chuckles> ฮะ รวยแล้วรวยแล้วโอ้
อืม อา <chuckles> เอาอะไรดีจ๊ะ
คุณซื้อรังนกมาทำไม
ฟู่อวิ๋นเซินนี่คือโป๊ะโคม
อืม <chuckles>
เข้าใจไหม ฉันเอาอันนี้
อ๋อ
อันนี้แล้วก็อันนี้โอเค
อืมโอเคได้จ้ะ
เอาทั้งหมด
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
มาฉันช่วย <chuckles>
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นต้องซื้อเยอะขนาดนี้เลย
คุณไม่เข้าใจหรอก ของท้องถิ่นเหล่านี้น่ะในเยอรมันขายดีมากๆ และมันเรียกว่าหญ้าโชคลาภ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
หญ้าโชคลาภเหรอ นี่คือหญ้าแฝก ชาติที่แล้วคุณตายเพราะยากจนใช่ไหม
อืม
หญ้าชนิดนี้สามารถรักษาโรคได้
แล้วไง
แต่มักใช้ในเครื่องสำอางและน้ำหอม คุณเป็นหมอนะ ข้าไม่ถึงว่าจะมีความเชื่อเรื่องโชคลางขนาดนี้
คุณไม่เข้าใจจริงๆนั่นแหละที่เรียกว่าวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
<chuckles>
ฮะเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด $20 จ้ะ
โอเค $20ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> นี่จ้ะของคุณ นี่คือสร้อยข้อมือที่ทำจากหญ้าอมตะ คนรักที่ใส่แล้วจะไม่มีวันแยกจากกัน <chuckles> นี่ของคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ใช่คู่รักกันครับ
อืม
ฮะไม่เอาก็ช่างเถอะขายเป็นคู่ขายดีกว่าขอบคุณค่ะ
<chuckles> จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอให้รักกันชั่วฟ้าดินสลายนะ
บ๊ายบายฮะ อา
สวัสดีครับ
อา
กินให้อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
กินให้อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<chuckles> ต้องเอามือยัดเข้าไปคุณเอาเนื้อนี้วางไว้ข้างบนห่อไว้อร่อยมากๆเลย อืม
อืม ผมเลี้ยงคุณ คุณกินเยอะๆนะ
คุณกินเถอะอร่อยจริงๆ
อืม เท่าไหร่ครับ
$5 $5
โอเค อ๋อ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร รอสักครู่นะ
ไม่จริงใช่ไหมฟู่อวิ๋นเซินเงินแค่นี้ก็ไม่อยากจ่ายเหรอ
คิดว่าผมเป็นคนแบบนี้เหรอ
อืม
คือ ผมทำกระเป๋าเงินหาย ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมคืนให้
เออ
อืม
เอ้ยก็ได้ ก็ไม่เท่าไหร่ฉันจ่ายเอง
ขอบคุณนะ
$5เหรอ
ใช่ $5
ผมจะคืนให้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ ซื้อมาด้วยเงินน่ะกินเยอะๆหน่อย
อืมรสชาติดีจริงๆ